โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลชมวอลเลย์บอลหญิงไทยทำได้ดี อัปเดตอาการเจ็บชัชชุอรหลังลิ่วชิงแชมป์เอเชีย 2023 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 22 ประจำปี 2566 ณ สนามชาติชายฮอลล์รอบรองชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงไทยเอาชนะญี่ปุ่นไปแบบสุดมัน 3-2 เซต 25-23 19-25 20-25 25-20 และ 15-11 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับจีนได้สำเร็จ เกมนี้โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเลือกส่งผู้เล่นตัวจริง 6 คนประกอบด้วยพรพันธ์เกิดปราด อัตยาบำรุงสุข ทัดดาวนึกแจ้ง อัชราพรคงยศ ชัชชุอรโมกศรี ธนัชชาสุขสด และปิยนุชแป้นน้อยเป็นตัวรับอิสระหลังจบเกมโค้ชด่วนเปิดเผยว่า วันนี้ขอชื่นชมนักกีฬาทีมสตาฟโค้ชที่ช่วยกันแก้ปัญหาในวันนี้ จนสามารถกลับมาเอาชนะได้ชื่นชมญี่ปุ่นที่มีเกมรับที่เหนียวแน่นทำให้เราเล่นยากไปพักใหญ่เราจึงต้องปรับให้รุนแรงเด็ดขาดขึ้น เกมพรุ่งนี้เป็นเกมที่หนักเพราะจีนเขาเล่นก่อนเราและชนะเวียดนามไป 3-0 เซต ทำให้เขาได้พักก่อนเราต้องพยายามควบคุมตัวเองและเล่นในสมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับบุ๋มบิ๋มที่ถูกเปลี่ยนออกล้มนิดหน่อยออกไปปรับนิดนึงแล้วก็ลงมาเล่นครับ โปรแกรมต่อไปทีมสาวไทยจะเข้าไปชิงที่ 1 กับจีนในวันที่ 6 กันยายน 2566 เวลา 18 นาฬิกา ส่วนญี่ปุ่นหล่นไปชิงที่ 3 กับเวียดนามเวลา 15 นาฬิกาณสนามชาติชายฮอลล์